สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่
สวัสดีครับ
Talking Thailand นะครับวันนี้พบกับผมวีระนันท์กันหาอาจารย์วิโรจน์อาลีและคุณเดียขัตติยาสวัสดิผลนะครับติดตามกันผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียครับทั้ง
ค่ะ
Facebook YouTube แล้วก็ช่องดาวเทียมของเราด้วยนะครับ
นะฮะ
75 ทุกช่องทาง
ทุกช่องทาง
ทุกช่องทางฮะ
นะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับท่านที่
จำง่ายจำง่าย
อยากจะสนับสนุนทาง Voice TV นะฮะ
นี่
อันนี้ส่วนหนึ่งคือ Voice Space อันนี้เป็นพื้นที่ใน
ครับ ครับผม
Facebook ซึ่งเป็นตลาดสำหรับคนที่อยู่ในชุมชน
อืม
ใช่ครับ
Voice TV นะครับมาซื้อขายกันนะฮะ
นะฮะ
อืม
ผมก็เอาไปลงกับเขาด้วยนะ
นี่
อ่า
สนุกสนานดีมีคนพูดคุย
อาจารย์ยังขายนาฬิกาอยู่หรือเปล่า
ก็ขายอยู่บ้างครับผม
อย่างอื่นด้วยใช่ไหมตอนนี้
ก็มีคอนโดนะใครอยากได้
นะ
ขายที่ขายที่ด้วยอาจารย์
ขายที่ด้วย
ขายที่อาจารย์ขายทุกอย่างเลยฮะ
ที่ซื้อไปนะฮะผมจะได้แบบจบเลยรวยเลยทีเดียว
ค่ะ
<laughs> น่ะอย่างน้อยก็มีความเคลื่อนไหว
นะฮะแล้ว
ค่ะ
นะฮะ
ก็นอกจากนี้ก็ยังมีVoice Plaza นะครับก็คือนอกเหนือจากตัวสินค้าที่เป็นสินค้าที่ระลึกนะครับกระบอกน้ำถ้วยหน้ากาก
ครับ
ค่ะ
ร่มอะไรพวกนี้เสื้อยืดต่างๆเนี่ยนะครับตอนนี้เราเริ่มที่จะเพิ่มสินค้าอุปโภคบริโภคเข้าไปด้วยตอนนี้จะเน้นธีมสุขภาพมีเครื่อง
อืม ครับ อืม
อ๋อ
วัดความดันมีเครื่อง คลื่นหัวใจ
ครับ
อืม
สำหรับพี่ชูวัฒน์ก็ต้องไปดูว่าหลายใจเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไปวัด
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเขา
มันวัดได้ขนาดนั้นเลยเหรออาจารย์
สัญญากับพี่ชูวัฒน์ไว้ว่าจะแซะ
สุขภาพของหัวใจพี่ชูวัฒน์เป็นอย่างไรบ้าง
ผมว่านะ คนแรกนะต้องคนนี้เลยอ่ะ
ฮะ
ใช่ไหม
ต้องออกมาวัดคนนี้เลย
ทำไมนะ วัดคนนี้เลยคนนี้หัวใจเสื่อมโทรมแล้ว
อ๋อ
คุณผู้ชมค่ะรักษาหัวใจอาจารย์วิโรจน์นิดนึง
นะฮะ
นะฮะ
นะ
ไม่ไปเห็นมีเทียนด้วย
นะและ
ครับ
เทียน
มีเทียนด้วย
อ๋อ
ล่าสุดที่เป็น
เทียน
ล่าสุด
สามสีค่ะ
ประชาธิปไตย
3 4 ครับ
สวยมากแต่
น้องเขาบอกว่าจุดพร้อมกัน3อันเนี่ยกลิ่นผสมกันหอมมากเลย
เราจริงว่า
โอ้โห นะ
นะ
เดี๋ยวต้องไปติดตามหามาให้ได้ละ
ยังไม่ได้ซื้อเลยเนี่
ค่ะ
ครับครับ
ยนะฮะเดี๋ยวต้องเร่งเข้าไปสั่งและอย่าลืมนะครับ
ใช่
ครับ
สำหรับลูกค้าที่พูดง่ายคือเป็นสมาชิก VVIP เอาโค้ดไปลดของใน Voice Plaza ได้
ครับผม
อืมค่ะ
พูดง่ายคือแทบ ที่คุณจ่าย VVIP เนี่ยได้ฟรีเลย
อืม
คือเอาไปลดได้เต็มจำนวน
ครับเอ๊ะเราร่วมสิทธิ์อะไรนะเราชนะอะไรอย่างนี้ได้ไหมฮะ
ค่ะ เอาไม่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 น่าไม่น่าอย่า
ไม่มีฮะ ไม่น่าจะ
เอาไม่รู้กับเขาด้วยเหรอฮะ
ไม่มีฮะไม่น่าจะมีนะฮะ
เราซื้อด้วยใจเราซื้อด้วย
นะแล้วก็มี
ซื้อด้วยใจซื้อด้วยใจ
ที่ผมลองทานดูแล้วก็มีกาแฟ
ครับ
ค่ะเป็นไงคะอาจารย์ดิง
อาจารย์กาแฟเป็นไงบ้าง
ดีของ Body Shape ดีมาก
โอเคเลยนะฮะ
นะฮะ
อืม
ครับผม
ก็คือบางทีเราจะกลัวไงว่ากาแฟที่เป็นลักษณะแบบนี้มันจะรสชาติมันจะเสียหายไปอะไรอย่างเงี้ยกลับกลายเป็นว่าดื่มแล้วก็เหมือนดื่มกาแฟปกติ
ครับ ใช่
อ่า
ครับ
นะฮะ
ค่ะ
ผมก็นอกเหนือจากช่องทางเหล่านี้แล้วนะครับเข้าไปดูเองแล้วเดี๋ยวในทุกสัปดาห์ก็จะมีการนำสินค้าตัวอย่างมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะฮะเสียดายอย่างเดียวไม่ได้กลิ่นไม่ได้รสแต่ยังไงก็
ฮะ เดี๋ยว
พอเห็นสินค้าแล้ว
อ๋อนึกว่าคุณไม่ได้กินในรถ
ไม่ใช่หมายถึงว่าคุณผู้ชมทางบ้านอาจจะไม่ได้กลิ่นไม่ได้รสแต่ว่าเห็นเรากินแล้วหลายคนก็บอกว่าโอ้ต้องไปซื้อกินอ่ะ
หลบ อ๋อโอเค ไม่เป็นไร แต่สำหรับท่านที่ว่างผมคิดว่าเราควรจะขอให้เข้าตัวอย่างมาวางไว้ที่ Voice Shop ของเราที่
อ๋
อ่าใช่จริงๆ
Voice TV
อใช่
จะได้มา
จริง
ใช่
ลองดมมาลองไอ้นี่ได้ก่อนตัดสินใจ
ใช่แล้วก็มาเผื่อ นอกจากจะได้มาอะไรนะมาชื่นชมสินค้าแล้วก็เผื่อจะได้เจอ
ครับ
ทางเหล่าอาจารย์
อ๋อเดี๋ยวมี
ใช่ไหม
Voice TV
กิจกรรม
ใช่วันที่3 เมษายนวันนั้นก็ได้นะ
ครับ
มีอยู่
คุณเดียไปไหนอะ
ไปร่วมกิจกรรมที่เชียงใหม่
ขอ backdrop ได้ไหมขอ
อ๋อ
ฮะ
backdrop คนเดียว
ไม่ใช่หรอกงานเนี้ยเขามีแต่ผู้ชาย
ตั้งไว้ แหม
พี่ชูหนีไปแล้ว
ผู้หญิงก็มาได้
แอบน้อยใจอยู่ก็เลยแบบไม่ว่างค่ะไปเชียงใหม่
ผมว่าคราวหน้าเขาคงจัดให้มีแต่งานของผู้หญิงนะผมว่า
เดี๋ยวจะมีทุกเดือนคุณเดีย
น
นะ
ค่ะ
ะฮะก็เข้าไปหาข้อมูลกันได้นะผมยังไม่แน่ใจว่าเริ่มกระบวนการหรือยังแต่เท่าที่ทราบคือ VVIP เนี่ยจัดที่ให้พิเศษเลย
อ่ะ เอาละครับ ครับ ครับ ใช่ครับ
อืม
สำหรับท่านอื่นนี้ก็มาได้นะครับ Voice Space ค่อนข้างใหญ่นะฮะงานเราเริ่มลงทะเบียนประมาณ 9 โมง
รายละเอียด
นะครับ
อ๋อถึงกี่โมงคะอาจารย์คะ
เดี๋ยวจะ
ถึงเที่ยงฮะ
ถึง เที่ยงอ๋อโอเค
ถึงเที่ยง
หลังจากนั้นก็มีดกรีดคุยกันไปอ่ะไม่ได้
ครับ
fix เวลาอะไรกันนะฮะ
ใช่ครับผมอ่ะวันนี้หลายประเด็นให้ติดตามกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ผ่านประชุมคณะรัฐมนตรีมีเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องโครงการต่างๆที่เอามาเยียวยาผลกระทบที่เกิดขึ้นจากมาตรการของรัฐรวมถึงโควิดด้วย
น้องจิ๊บฮะ อย่าไปเรียกสิ่งที่เขาทำว่าเป็นเรื่องเศรษฐกิจเลยฮะ
ฮะ
มันคือเรื่องชิงโชคมันเป็นความสนุกสนานในการทำโปรเจกต์กระปิดกระปอยของเขาไปเรื่อยๆอันนี้ไม่ใช่เศรษฐกิจ
อ๋อ ฮะ ครับ โอ้ยเขาย้ำนะอาจารย์ว่ามาตรการต่างๆมันจะไปช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้
ไม่
ไม่ได้ครับ
ฮะ
คือคุณไปถามนักเศรษฐศาสตร์อาที่กล้าพูดหน่อยเขาจะบอกเลยว่า
อ่า
ไอ้ที่ทำเนี่ยกระจายไปเยอะ
อ่า
ค่ะ
แต่ว่าประเด็นคือถ้าคุณทำพร้อมๆกันตุ้มกันทีเดียวเนี่ยนั้นอาจจะ
ครับ
work
อ่า
อืม
อันนี้มันกลายเป็นว่าคุณจ่ายให้คนกลุ่มนี้
กระปิดกระปอย
อ่
ช่วงหนึ่งแล้วก็
ใช่ไหมคะ
า
หมดไปแล้วก็ไปอีกกลุ่มหนึ่งช่วงหนึ่งแล้วก็หมดไปอีกกลุ่มหนึ่งช่วงหมดไปมันเป็นการเขาเรียกว่าหยดน้ำในทะเลทราย
อ่า ครับ
อืม
อืม
แต่ถ้าคุณโยนน้ำโพล่งเข้าไปทีเดียวเนี่ยอย่างน้อยมันเป็นแอ่งน้ำได้
อืม อืม อืม
อืม
ถูกไหมฮะมันหมุนกันหลายรอบแล้วมันจะได้กับคนทุกกลุ่มที่
แล้วครับ ใช่
ได้รับเม็ดเงิน
ครับ
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
อืม
นะอ่ะมีหลายมาตรการครับเริ่มต้นที่มาตรการแรกเป็นการต่อมาจากเฟสที่2ก็คือเราเที่ยวไปด้วยกันนะครับคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็นำทีมเศรษฐกิจนะครับแถลงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่รัฐบาลได้อนุมัติโดยเฉพาะโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจใหม่เป็นโครงการที่มีชื่อว่าทัวร์เที่ยวไทย
ค่ะ
ทัวร์เที่ยวไทยเนี่ยนะครับจะส่งเสริมให้ประชาชนเดินทางท่องเที่ยวในวันธรรมดามันจะแตกต่างจากเราเที่ยวไปด้วยกันก็คือว่าทัวร์เที่ยวไทยนี้จะเที่ยวผ่านบริษัทนำเที่ยวนะครับมีแพ็กเกจที่มันชัดเจนเลยว่าต้องอยู่กี่วันยังไงบ้างก็มีรายละเอียดมาแบบนี้นะครับว่ารัฐบาลเนี่ยจะสนับสนุนค่าเดินทางในลักษณะร่วมจ่าย40%แต่ไม่เกิน 5,000 บาทโดยให้บริษัททัวร์ลงทะเบียนร่วมโครงการกับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแล้วก็จัดทำโปรโมชั่นโปรแกรมการท่องเที่ยวอย่างน้อย3วัน2คืนโดยบริษัทจะต้องระบุชื่อตั้งแต่โรงแรมที่พักร้านอาหารที่ร่วมโปรแกรมท่องเที่ยวให้ชัดเจนจากนั้นททท.ครับเขาจะประเมินว่ามูลค่า เก็บค่าทัวร์จากลูกค้ามันเหมาะสมหรือไม่เบื้องต้นนะครับกำหนดแพ็กเกจทัวร์ไว้ที่ราคา 12,500 บาทจำนวน1ล้านสิทธิ์นะครับแล้วให้บริษัททัวร์แต่ละแห่งรับลูกค้าได้ไม่เกิน 1,000 ราย
อืม
นะฮะโอ้โห3 วัน 2 คืน
ครับ
12,500 บาทนี่ไม่ทราบว่า
เที่ยวในไทยด้วยนะฮะ
อันนี้ 40% เราต้องจ่าย
ใช่ฮะ
หรือนี่คือมูลค่าของทั้งหมดที่เขาจะควบคุมให้
น่าจะเป็นราคาแพ็กเกจ
ก็คือเราต้องจ่ายเอง 40% ว่างั้น
ครับ
อืม
อืม
นะฮะ
ค่ะ โดยโครงการก็คือจะเริ่มเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมปีนี้นะคะ
อ่ะ
ส่วนประชาชนที่ลงทะเบียนร่วมโครงการก็จะเลือกโปรแกรมท่องเที่ยวในเว็บไซต์ของททท.และก็จะชำระเงินค่าโปรแกรมท่องเที่ยวเนี่ยผ่านแอปเป๋าตังเท่านั้น และบริษัททัวร์ที่ร่วมโครงการก็ต้องสมัครแอปถุงเงิน
อืม
โดยการใช้งานเนี่ยจะสแกน QR code และก็สแกนใบหน้าของผู้ใช้งาน เมื่อเข้าร้านอาหารหรือโรงแรมตามโปรแกรม รวมทั้งบริษัททัวร์ก็ต้องสแกน QR code สถานที่ท่องเที่ยว เพื่อยืนยันว่าพาลูกค้ามาท่องเที่ยวตามโปรแกรม เป็นระบบตรวจสอบที่ททท.และธนาคารกรุงไทยนำมาใช้
ครับผมนะฮะเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันว่าจะ
อ๋อ ฮะ
หมดหรือไม่หมดอย่างไรนะฮะสร้างเงื่อนไขให้มัน
ไม่คือเด็กกำลังมอง
อ่า
เดือดร้อนหนักกันขึ้นไปอีก
ดูเป็นการเที่ยวตามระเบียบมากเลย
และสิ่งที่เป็นกังวลมากเนี่ยก็คือว่าการที่คุณทำผ่านบริษัททัวร์เราไม่แน่ใจว่าเราจะต้องไปร่วมกับคนอื่นหรือเปล่า
ฮะ
ค่ะใช่
อืม
ถูกไหม
อาจารย์
อ่าอ่า
คือเวลาเราเที่ยวเราก็เที่ยวของเราถูกไหม
ครับ
คือบางทีการไปทัวร์เนี่ยมันจะเป็นการไปเจอคนแปลกหน้าเพราะเวลาจะไปทัวร์เนี่ยโอเคถ้าเกิดเป็นบริษัทจัดทัวร์กันไปไอ้อย่างเงี้ยมันก็พอรับ
ใช่ใช่
พอรับได้
ได้ ถูกไหม
แต่นี่มันเหมือนมีความต้องการที่อยากจะให้บริษัทนำเที่ยวซึ่งอาจจะได้รับผลกระทบก่อนหน้านี้มีรายได้เพิ่มขึ้นไงอาจารย์
นะฮะ ก็ต้องลองดูฮะเดี๋ยวผมเกรงว่าจะกลายเป็นว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายที่มันเพิ่มเติมเข้ามาและทำให้คนอยากไปเที่ยวก็ไปเที่ยวกันเองอยู่ดี
อืม อ่า
ไม่หรอกไอ้เรื่อง
มันจะไม่เกิดผลนะสิ
ไอ้โครงการอะไรก่อนหน้านี้เนี่ยเราเที่ยวด้วยกันมาที่มันมีการโกงเกิดขึ้นน่ะ
ครับ
อืม
แล้วคือเดียกำลังคิดว่าณตอนนั้นเรื่องนั้นยังไม่จบเลยว่ามันมีการตรวจสอบการโกงได้อย่างไรบ้างและเอาผิดคนที่เหมือนแบบ
อ่า ครับ
อืม
เขาเรียกอะไรนะเอาเปรียบ
อืม
ผู้บริโภคยังไงบ้างแต่กรณีเนี้ยแล้วมาอีกแล้วโครงการใหม่
ครับ
มาอีก
อืม
มันจะมีเดี๋ยวว่ามันมีโอกาสเปิดช่องให้มีการโกงเยอะเหมือน
แล้วฮะ นะฮะ
อ่า
กัน
นะก็รอบที่แล้วเท่าที่ผมเข้าไปดูนะอาจารย์พิษเขาใช้โครงการอะไรอย่างเงี้ยผมก็เข้าไปดู
ครับ อืม
จองเองอ่ะ
อืม
ฮะ
ด้วยความเคารพราคาถูกกว่า
ค่ะ ใช่ไหมคะอาจารย์
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่ นะฮะ
แล้วเดีย
อ่า
ก็นี่ไงมัน
มองว่า
ฮะ
เป็นการเพิ่มภาระใน
ครับ
ใช่
แง่ของค่าใช้
อืม
แล้วเหมือนคนอะพอตอนนี้พอโรงแรม5ดาว4ดาวเนี่ยเขาราคาลงมา
จ่ายเพิ่มมากขึ้นไปอีก
อ่าฮะ
ใช่ไหม
ถูกมาก
มันก็เลยกลายเป็นว่าคนที่เหมือนแบบปกติอาจจะไม่สามารถที่จะเหมือนแบบ
เข้าถึงได้เนาะอืม
เข้าถึงได้เนี่ยก็จะไปอาศัยช่วงนี้ในการไปพักโรงแรม 4ดาว5 ดาวแต่โรงแรม1
อืม อืมอืม
2 3ดาวก็คือยังลำบากเหมือนเดิม
ใช่
อืม
ใช่
แล้วถามว่าถ้า
ครับ
นะฮะ
โครงการทัวร์เที่ยวเนี่ยสามารถที่จะเฮ้ยแบ่งได้ไหมว่าให้สำหรับโรงแรมที่ราคาไม่เกินเท่าไหร่เพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการรายเล็กเนี่ยเขาได้รับ
ครับ อ๋อ อืม
ได้มีโอกาสเข้ามาตรงนี้
ประโยชน์จากโครงการเหล่านี้
ครับ
ด้วย
ค่ะ
ครับอ่ะ
นะฮะ
สำหรับคนที่อยากเที่ยวด้วยตัวเองเนี่ยนะครับมีการต่อในเฟสที่ 3 ก็คือเราเที่ยวไปด้วยกันครับเราเที่ยวไปด้วยกันเนี่ยนะครับใช้วงเงินโครงการที่เหลือราว 5,700 ล้านบาทขยายเพิ่มอีก 2 ล้านสิทธิ์ครับให้ประชาชนลงทะเบียนใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่พฤษภาคมถึงสิงหาคมนะครับแล้วก็จะเพิ่มขั้นตอนตรวจสอบมากขึ้นก็คือว่าผู้ประกอบการที่เคยลงทะเบียนร่วมโครงการไปแล้วจะต้องยืนยันการเข้าร่วมโครงการใหม่อีกครั้งหนึ่งททท.ก็จะนำข้อมูลโรงแรมที่ จดทะเบียนกับกระทรวงมหาดไทยไปตรวจสอบจำนวนห้องพักโรงแรมต้องส่งจำนวนห้องพักและช่วงราคาตั้งแต่ต่ำสุดถึงสูงสุดเนี่ยให้ททท.ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
นะฮะส่วนประชาชนต้องจองที่พักล่วงหน้าอย่างน้อย7วันนะฮะเพื่อให้ธนาคารกรุงไทยส่งข้อมูลให้ททท.ตรวจสอบว่ามีการจองผิดปกติหรือไม่การเข้าพักสแกนใบหน้าผู้ใช้สิทธิ์และต้องส่ง GPS เพื่อตรวจสอบ <laughs> ส่วนการเข้าพักที่เคยปรับให้พักในจังหวัดนะครับของผู้ใช้สิทธิ์ที่อาศัยนั้น ก็จะกลับไปใช้นะครับการเข้าพักแบบข้ามจังหวัดเท่านั้น
ครับ
ส่วน e-voucher นะครับเดิมกำหนดให้วันธรรมดาได้900บาทส่วนวันหยุดได้600บาทจะปรับราคาเดียวคือ600บาทต่อวันนะ
อืม
ซึ่งเลขาธิการสภาพัฒน์ระบุนะครับสาเหตุที่ไม่ทันช่วงเทศกาลสงกรานต์เนื่องจากจะต้องทำระบบเพิ่มเติมขอให้ประชาชนรออีกสักนิดหนึ่ง
ครับ
ก็แทนที่จะให้เขาใช้ได้สงกรานต์คุณวางแผนกันล่วงหน้า
อืม
มันก็จบใช่ไหม
ไม่เพิ่งมา
แล้วก็แทนที่จะยอมรับว่าตัวเองทำงานไม่มีประสิทธิภาพกลับบอกว่าให้ประชาชนอดทนรอ
อืม อ๋อ
โอ้ย
ฮะ
จริงๆสำหรับผมเนี่ย การท่องเที่ยวเนี่ยคุณเดีย
ค่ะ
พอสิทธิ์มันลงมันเหลืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันชี้ให้เห็นว่ามันถึงจุดที่คนมันไม่มีเงินไปเที่ยวอ่ะ
มันไม่มีเงินไป
ใช่ใช่
มันไม่มีเงินไป
เที่ยว
ใช่
คืออันเนี้ยก็เหมือนแบบรัฐครึ่งหนึ่งประชาชนครึ่งหนึ่งเหมือนกัน
เที่ยวอ่ะ
อืม
นะ
ใช่
อืมอืม
แล้วคือเราแบบ
ไหมฮะ
ครับ
เป็นเราอะถ้าเกิดเดียนะตอนเนี้ยนะเดียอยากออมเงินไม่ใช้มากกว่าเดียอยากออม
ใช่
อ๋อ
เงินเพราะเดียไม่รู้เลยว่าไอ้สภาพเศรษฐกิจและด้วยไอ้รัฐบาลที่มันบริหารงาน
มันจะฟื้นเมื่อไหร่
ครับ
เฮงซวยอย่างเงี้ย
ครับ
เราจะต้องหยิบเงินส่วนตัวออกมาใช้เมื่อไหร่
นะฮะแล้วถามว่าสำหรับการกระตุ้นการท่องเที่ยวเนี่ย
อืม
ถ้าคุณอยากกระตุ้นเนี่ยผมก็ว่าอย่าทำให้มันมีเงื่อนไขเยอะคนมันถึงจะรู้สึกอยากไป
อืม
ครับ
ถูกไหมฮะอยากใช้
ใช่
voucher อะไรต่อต่างๆคือยังไงถ้าคุณให้เขาไปเขาก็ต้องเอาไปใช้อะ
อืม ครับ
อืม
ถูกไหมฮะ
อืม
ค่ะ
ไม่ทราบว่าจะเพิ่มขั้นตอนอะไรให้มันวุ่นวายยุ่งยากและทั้งหมดนี้คือ cost นะครับ
ค่ะ
อืมอืม
ประชาชนยังไม่คิดว่าไอ้ระบบต่างๆเหล่านี้ที่มันทำขึ้นมาเนี่ย
อืม
อืม
มี cost เท่าไหร่
อ่า
ค่ะ
จำได้ไหมฮะตอนทำไอ้พวก และไอ้ที่บัตรธงฟ้าอะไร
ครับ
อืม
สวัสดินั่นน่ะหมดเงินไปตั้งเท่าไหร่
ครับ อ่
ค่ะ
นี่การพัฒนาแอปแต่ละครั้งนี่ใช้เงินไม่น้อยนะครับไม่ได้ใช้ฟรีนะฮะ
า ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่รู้จะ ทำไปทำไม
อ่า
อืม
หรือไม่ก็ว่างงานหาอะไรทำ
อ่า
ผมเห็นในต่างประเทศเขาก็ทำ voucher ง่ายๆใช่ไหมคุณสมัครเห็นมีพี่ที่อยู่ออสเตรเลียเขาก็บอกว่าไม่ได้ยากเลยสมัครเข้าไปบนเว็บไซต์ปั๊บแล้วก็ได้เป็นโค้ดมา
ครับ ครับ อืม
อืม
ก็เอาไปลดได้100เหรียญเอาไปลดได้
ค่ะ
อืม
200เหรียญอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือคุณอยากกระตุ้นอ่ะมันต้องทำให้ง่าย
อ่า ครับ
อืม
นะฮะ
แล้วมันต้องสอดคล้องกับความต้องการของคนใช้ด้วย
แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณจะโฟกัสไปที่คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเป็นพิเศษเพื่อเป้าหมายอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นพิเศษก็ว่ากันไปและขอความกรุณาคิดอะไรคิดให้ดีคิดให้รอบคอบตั้งแต่แรกสังเกตไหมฮะอะไรที่เคยทำก็ยกเลิกเสร็จแล้วก็เอากลับมาทำใหม่คือ
ครับ อืม อืม อ่า
อ่า
อะไรอ่ะ
อ่า
ไม่เดียกำลังคิดว่าอันเนี้ยเขาบอกว่าส่งเสริมให้ประชาชนเดินทางท่องเที่ยวในวันธรรมดาก็คือไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์
ใครจะหยุดไปอ่ะ
อ่า
แปลว่าหนึ่งคือเราต้องหยุดงาน
อ่า
ถูกไหม
ครับ
หรือว่าพอเราต้องหยุดงานปุ๊บหรือไม่คนอาจจะโดนแบบเป็นแบบ live without pay ไปก็คือรายได้จากวันนั้นอยู่แล้วเราไปเที่ยววันธรรมดาเราแถมจะต้องใช้จ่ายในวันในการที่เราไปเที่ยวอีก
อืม อืม ครับ
ก็คือนอกจากจะแบบไม่ได้ทำงานแล้วยังต้องใช้เงินอีก
อืม
นะฮะ
หรือว่ามัน
ฮะ
ก็มันก็จะกลายเป็นนี่แหละเงินที่เหลืออยู่ตั้ง
ไม่ค่อย make sense เท่าไหร่
5,700 ล้านมันก็จะออกแนวเนี้ยเหลื
อืม
<chuckles>
อ
ค่ะ
นะฮะ
อีกหนึ่งโครงการครับที่ตอนนี้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับคุณสุชาติชมกลิ่นบอกว่าโอ้มีการใช้จ่ายกันสะพัดเลยนะครับช่วยเหลือประชาชนได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะคนที่ใช้สิทธิประกันสังคมก็คือโครงการม.33 เรารักกันนะครับการโอนเงินในวันแรกให้กับผู้ประกันตนคนละ 1,000 บาทเนี่ยนะครับจำนวน 5.7 ล้านคนทำให้มีเงินหมุนเวียนถึง 5,700 ล้านบาทขณะนี้มีผู้ยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วเกือบ 96% มีผู้ที่ขอทบทวนสิทธิ์นะครับประมาณ 700,000 คน ส่วนนี้ก็จะดำเนินการให้เร็ว และผู้ประกันตนเองก็จะได้รับเงินในครั้งเดียวนะครับ 4,000 บาทในวันที่ 12 เมษายน แล้วก็ใช้ได้ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม
เห็นปะคือมันล่าช้าอะไรวุ่นวายกันไปหมดนะ
ครับ
ค่ะ
ฮะทั้งที่คุณบอกว่าเงินหมุนเวียนถึงตั้ง 5,700 ล้านบาทมันมีสิทธิ์ของอีกทั้งกี่คนที่เขาทำงานใส่เข้าไปในกองทุนแล้วคุณบอกว่ามีเงินเก็บเกิน
ใช่
500,000 แล้วไม่ได้เนี่ย
ครับครับ
ค่ะ
ตอบคำถามเรื่องนี้ก่อนว่ามันแฟร์หรือมันไม่แฟร์
ค่ะค่ะ อืม
ใช่ฮะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องเงินหมุนแล้วจะให้ก็ให้เขาไปเหอะก้อนเดียวอ่ะจะมาให้เป็นทีละ week ทีละ week ไปเพื่ออะไร
ใช่ใช่
คือ
อ่ะ
ใช่
ถ้าทบทวนสิทธิ์อาจจะได้ก้อน
มันเหมือนไปขอตังค์พ่อแล้วพ่อบอกแบ่งให้เป็นทีละ week อ่ะ
คือ
นะฮะ
อย่าไปใช้เกินนะ
สมัยเราอยู่มัธยมเนี่ยอาจจะโอเคนะ
ใช่ไหมแต่มันไม่เป็นไรมันเงินพ่อไงแต่ว่าไอ้ทุกวันนี้มันเงินเราเองไง
เงินเราเองฮะ
ใช่
นะฮะยังตั้งเงื่อนไขเยอะแยะไปหมดนะครับและโทษนะฮะ
ครับ
มีการศึกษามาเนี่ยเงินหมุนเวียน 5,700 ล้านบาท คุณเคยรู้ไหมว่าในสถานภาพปกติในเงินหมุนเวียนต่อวันนะเท่าไหร่
ค่ะ
และตั้งแต่พวกคุณมาบริหาร1นะครับกับ
ครับ
2คุณถูกซ้ำโดยวิกฤตโควิดเนี่ยเงินหมุนเวียนในตลาดมันลดกันไปเท่าไหร่
ค่ะ
นะฮะที่คุณกู้เงินมาจำนวน 1.9 ล้านล้านบาทเนี่ย
ครับ
อืม
มันเกินกว่าจำนวนที่ติดลบ เพราะฉะนั้นเงินที่มันอัดฉีดเข้าไปเนี่ยมันจะต้องเยอะกว่า
ใช
ใช่
เงินที่ได้รับผลกระทบจากโควิด
่
ค่ะค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นกระปิดกระปอยแบบนี้ไม่ต้องมาอวดหรอกฮะเสลอ
คุณสุชาติย้ำว่าจากการลงพื้นที่สำรวจผู้ใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับทั้งตลาดและผู้ประกันตนเนี่ยพบว่าราบรื่นดีมีระบบบริหารจัดการลงตัวน่าพอใจไม่มีข้อผิดพลาดในทุกขั้นตอนพ่อค้าแม่ค้าได้ยอดขายเพิ่มขึ้น
อืม
3-4 เท่าตัวสร้างบรรยากาศที่ดีให้กับผู้จ่ายและผู้ขายเหมือนชื่อโครงการครับเรารักกัน
นะฮะ แต่ผมขออนุญาตนิดเดียวนะครับอันนี้ได้ยินสะท้อนกลับมาเหมือนกัน
อืม
ยังไงฮะอาจารย์
ก็คือสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่เข้าร่วมโครงการพวกนี้เขาจะขายได้มากขึ้น
ค่ะ
ครับ
แต่ในขณะที่คนอื่นที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการเนี่ยแทบจะขายไม่ได้เลย
อ๋อ
ใช
ถูกไหม่
ที่ไม่สมัครแอปพลิเคชันถุงเงิน
เข้าไม่ทันหรือว่าอะไรก็แล้วแต่หรือ
อะไรอย่างนี้ฮะ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะทำยังไงอะไรทำนองนี้นะครับเพราะมันไม่ได้เรื่องง่าย
ครับ
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสร้างสิ่งเรียกว่าความเหลื่อมล้ำในแง่ขายเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
นะฮะแล้วคุณคิดดูนะครับว่าการทำให้ทุกอย่างนี้มันยุ่งยากต้องเข้าโครงการอย่างโน้นอย่างนี้อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับมันยิ่งทำให้ พ่อค้าแม่ขายบางส่วนเนี่ยเขาไม่ได้รับประโยชน์จากนโยบายตัวนี้
ค่ะ
อืม
คือถ้าคุณไม่ให้เลย
อืม
มันก็ยังกระจายกันไปถูกไหมคนไปซื้อตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างอ่ะแต่ถ้าให้คุณก็ควรจะให้หมด
ใช่คือมันเหมือนชิงโชคอะมันไม่ใช่สวัสดิการอะ
ถูกไหมฮะ เพราะจำนวนเม็ดเงินเนี่ยมันมีจำกัดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิทธิ์ที่ทุกคนจะรับได้มันควรจะรับได้หมดทุกคน
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับใช่ครับ
อืม แต่กลายเป็นว่าคนที่ได้ก็โอเคกับสิ่งนี้ไงแต่
เออ
ใช่
อ่าอ่า
คือคนที่ไม่ได้ก็รับภาระในส่วนที่ตัวเองต้องเผชิญไป
รับภาระตรงนี้ไปเพราะเขาขายไม่ได้เนี่ยเขาก็
อืม อืม
อืม
บอกว่าไม่รู้จะอยู่ได้นานแค่ไหนและพอเขาเจ๊งเนี่ยกลายเป็นหนี้ปั๊บเนี่ย
ค่ะ
อืม
อันนี้มันเยียวยายากยิ่งกว่ายอดเงินตกต่ำอีกนะใช่
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ไหมยอดขายตกต่ำ
ค่ะอืม
มีปัญหาเรื่องของการทุจริตด้วยนะครับผู้สื่อข่าวเขาถามแบบนี้ว่ามันมีรายงานมาว่าเรื่องทุจริตการขายสิทธิ์แลกเงินสดมันมีหรือไม่คุณสุชาติบอกว่ามีการประสานไปยังผู้นำสหภาพแรงงานทุกกลุ่มให้แนะนำทำความเข้าใจถึงการบริหารจัดการการเงินนะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
โดยเงินจากแอปพลิเคชันไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเช่น
อืม
อาหารการกินส่วนเงินสดที่ได้ประจำอยู่แล้วเนี่ยก็เก็บไว้ใช้ในคราวจำเป็นเช่น
อ๋อ
ค่าเช่าบ้านผ่อนเงินเดี๋ยวนะแล้ว มันเกี่ยวกับการทุจริตตรงไหนฮะยังไม่ได้ตอบเลยฮะ
ไม่ได้ตอบไง
ยังไม่ได้ตอบเลย
ก็คือ ทีแรกพูดแล้วไงว่าทุกอย่างราบรื่นดีไม่มีปัญหา
อ๋อ
ทีนี้พอเขาถามว่าแล้วถ้ามันมีปัญหาเรื่องทุจริตขายสิทธิ์ก็บอกเนี่ยก็ไปสั่งสอนทุกคนเรียบร้อยแล้วนะฮะ
อ๋ออ่าอ่า
ว่าใช้จ่ายเงินให้ระมัดระวังหน่อย
อ่า
นะครับ
อืม
อ่า
โทษนะฮะ เผื่อครับ นะฮะ นะ
ล่าสุดในโลกออนไลน์เขาบอกว่าพบช่องทางแลกเงินมาตรา
อ่า
33 เรารักกันนะครับโดยเปิดให้ผู้ใช้ได้สิทธิ์เนี่ยมาแลกเป็นเงินสดแล้วก็มีการโชว์วิธีการที่จะ
อืม
ได้สลิปเงินโอนเข้าบัญชี 900 บาทนะครับโดยหักเป็นค่าบริการ
อ่า
100 บาทเรียกว่าเป็นเงินทอนแล้วกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
บางรายหักค่าบริการ 5-10% โดยโฆษกสำนักงานประกันสังคมนะครับบอกว่าได้เตือนร้านค้าที่ทำผิดเงื่อนไขไปแล้วการกระทำลักษณะนี้ถือว่าเข้าข่ายการทุจริตจะถูกตัดสิทธิ์ร่วมโครงการของรัฐแล้วก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
อืม
อ๋อแบบคือไม่ได้ของไปแต่ว่าได้เป็นเงินสดไปอย่างเงี้ยเห
ด้วยความเคารพ
ใช่เรามีสิทธิ์
รอ
1,000 ใช่ไหมล่ะ
ใช่ฮะ
เราก็ไปบอกร้านเราได้เงินสดมา900อีก 100 เป็นค่าดำเนินการไป
เฮ้ยมันก็เป็นวิธีช่องทางในการทำมาหากินได้นะเพราะฉะนั้น
ก็ทำได้และ
ซึ่งโครงการที่แล้วก็เจอแบบนี้เหมือน
อันเนี้ยเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่า
ใช่
กันนะฮะ
อันเนี้ยเป็นสิ่งที่รัฐไม่ได้คิดล่วงหน้าไว้ก่อนว่ามันต้องเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น
ไม่แล้วประเด็นก็คือแต่มันตลกตรงนี้ไงคุณเดียมีเขาเรียกว่าระบบอะไรยุบยับไปหมด ตรวจสอบยุบยับไปหมด
เหมือนกับว่าจะอุดช่องทางการทุจริตได้
แต่มันก็มีอยู่ดีไง
ไม่ได้หรอกคนไทยฉลาด
นะฮะ นะ
อย่างนี้เราเอาผิดใครได้เอาผิดประยุทธ์ได้ไหมในฐานะหัวหน้า
ปล่อยปละละเลยเห
ปล่อยปละ
รัฐบาล
รอ
ละเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็ใช่
โอ้ย
เล่นเขามานักเมื่อก่อนเนี้ยถุงตัวเองอันนี้ก็มีการทุจริต
จะถึงเหรอฮะ
พวกนี้เขาเป็นเทวดาครับเขาไม่เกี่ยวฮะเขาไม่เคยเกี่ยวอะไรเลยฮะลอยตัว
ไอโครงการก่อนหน้านี้ก็ทุจริต
ก็จะ
ไม่ได้
เป็นความ
บอกว่า
ค่ะ
ผิดเฉพาะบุคคล
อ๋อ ฮะ
อ๋อ
พวกนี้คนเลวคนไม่ดี
ข้าราชการเสนอมาเราก็สนองตอบนโยบายไป
นะฮะประมาณนั้น
อ๋อโอเคค่ะ
แหมพูดถึงพลเอกประยุทธ์มาเลยฮะ อีกโครงการหนึ่งนะครับคนละครึ่งเฟส
นะคะ
2แล้วก็เราผูกพันเนี่ยนะครับมีความเห็นมาจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับก็บอกผู้สื่อข่าวว่ามีการขยายคนละครึ่งในเฟสที่2นายกตอบว่านี่ไงกำลังดำเนินการอยู่เดี๋ยวสอบถามกับทางโน้นก็น่าจะเป็นตัวเจ้าหน้าที่นะฮะให้เขามาดูกำหนดการนะครับ
นะ ฮะส่วนเราผูกพันเนี่ยนะฮะที่จะใช้เยียวยาข้าราชการชั้นผู้น้อยเนี่ยนะครับพลเอกประยุทธ์ระบุว่าต้องดูก่อนเห็นใจข้าราชการแต่เขามีเงินเดือนต้องดูว่าเขาจะทำอย่างไรให้เขาได้สิ่งที่สำคัญที่สุดจะเกิดการหมุนเวียนในเศรษฐกิจแต่ต้องดูแลประชาชนให้มากที่สุดก่อนขอร้องนะครับและขอทำความเข้าใจกับข้าราชการไม่ใช่รัฐบาลไม่ห่วงใยแต่เป็นเรื่องของการเยียวยา
ส่วนเราผูกพันเป็นยังไงฮะอาจารย์
อันนี้ด้วยความเคารพนะ
คือค่าเดี๋ยวก่อนทำไมถึงข้าราชการถึงจะต้องได้รับสิทธิ์อะไรพวกนี้ด้วยเพราะว่าข้าราชการเนี่ยเขาได้เงินเดือนประจำ
เขาได้เงินเดือนอยู่แล้วแล้วอย่างที่ผมบอกไปแล้วล่ะจะชั้นผู้น้อยจะชั้นผู้ใหญ่อะไรต่างๆเนี่ยสำหรับท่านที่อยู่ในระบบราชการเนี่ยคุณมีสิทธิ์ที่จะเข้า
อืม ครับ อืม ครับ
access สู่เงิน
ครับ
ช่วยเหลือเนี่ยมหาศาลเลย
แล้วคุณมีสวัสดิการ
ครับ
ใช่ไหมเยอะมากนะ
ต่างๆมากมายเลยนะรักษา
อืมอืม
อย่างที่มหาวิทยาลัยก็จะมีสหกรณ์ออมทรัพย์อย่าง
พยาบาล อืม
ครับ
เงี้ยเขาก็จะมีให้ คนที่เป็นสมาชิกรับการเดือดร้อนเนี่ยได้เงินดอกเบี้ยพิเศษ
อ่า ครับ
ซึ่งประชาชนทั่วไปเขาเข้าไม่ถึง
ค่ะ
ใช่ใช่
นะฮะเข้าไม่ถึงและในทางกลับกันนะขอให้ใช้โอกาสนี้ดูให้ดีคืออาจารย์พิษแกก็พยายามอธิบายว่าข้าราชการที่มีรายได้น้อยเนี่ยคุณเดียเงินเดือนไม่ถึง 15,000 เยอะแยะเต็มไปหมดเลย
อืมฮะ
ใช
คือบ้านเรามันเป็น่ตอนหลังเนี่ยคือข้าราชการเนี่ยมันถูกแคลปไม่ให้โต
อืม
แต่ว่าเขาใช้ระบบการจ้างลูกจ้าง
อ่าใช่ฮะ
ซึ่งบางทีค่าแรงอะไรต่างๆเนี่ยไม่เป็นไปตามกลไก
ก็คือเป็นเหมื
อืม
ตลาด
อน
อืม
นะ
เป็นลูกจ้างชั่วคราวอย่างนั้นใช่ไหมคะอาจารย์แต่ก็ยังไม่ได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการสักท
ใช่นะฮะ ใช่ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย
ี
คือเป็นข้าราชการแหละคุณเดียแต่เขาใช้คำว่าเป็นพนักงานหรือว่าเป็นลูกจ้าง
พนัก และอย่างนี้ได้สวัสดิการเหมือนกับข้าราชการ
อาจจะไม่ทั้งหมดแต่สวัสดิการเนี่ยมีแน่ๆ
ครับ
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันควรจะต้องมานั่งดูทั้งหมดว่า ไอ้
อืม
ระบบราชการที่มันโตโดยการใช้ลูกจ้างประจำแล้วคุณก็ให้เงินเดือนเขาน้อยเนี่ย
อ่า
แต่คนทั่วไปเขาอยากทำเพราะว่ามันได้สวัสดิการไงแต่ทีนี้มันต้องมาดูโครงสร้างทั้งหมดไงฮะว่า
อืม อืม
ไอ้ขยายตัวแบบนี้กันไปเรื่อยๆเนี่ยมันเป็นคุณนะฮะต่อระบบงบประมาณในระยะยาวหรือไม่หรือควรที่จะต้องมานั่งปรับให้ดีว่าจะปรับลดขนาดหรือนะฮะจะดูถึงสวัสดิการของคนเหล่านี้ให้เป็นระบบ
อืม อ่า ค่ะ
คือเขาควรจะต้องได้ตามรายได้ของกลไกตลาด
อืม
ซึ่งเดี๋ยวได้ยินมาว่าอย่างบางคนเนี่ยเขาก็คือ happy ที่จะเป็นพนักงานมากกว่าที่จะเป็นข้าราชการด้วยนะ
อืม
ในบางกรณีใน
ครับ
บางองค์กรที่เหมือนบอกว่าเอ้ยยอมทำเป็นโปรเจกต์มากกว่าดีกว่าที่จะให้บรรจุเป็นพนักงานประจำเพราะว่าเหมือนได้รายได้มากกว่าหรืออะไรแบบเนี้ย
แต่คืออย่างนี้ฮะอันนี้มันจะ
อืม
work กับคนที่เคยรับราชการจนครบอายุงานที่จะได้บำเหน็จบำนาญแล้วแล้วเขาจะออกจากราชการเพื่อเป็นพนักงาน
อ่า ค่ะค่ะ อืมค่ะ
อันนี้เงินเดือนเขาจะเพิ่มขึ้น 1.5 เท่าเขาก็
อืม
พูดง่ายคือได้2เด้ง
อ่าค่ะ
ครับ
นะฮะสมมุติคนเหลืองานอยู่5ปี10ปี
อืมนะฮะ
อืม
ทำงานครบแล้วได้บำเหน็จบำนาญแล้วอ่ะก็จะย้ายเข้ามาอยู่ใน
อ่า ออก
ส่วนที่เป็นพนักงานของรัฐซึ่งจะได้เงินเดือนในส่วนการทำงานในกี่ปีที่เหลือเนี่ย
อ่า
ซึ่งเป็นเรทที่สูงกว่าปกติ
ครับ
อ๋อ
ครับแต่น่าสนใจนะไม่ว่าจะเป็นโครงการม.33
ค่ะ
หรือว่าตัวข้าราชการชั้นผู้น้อยเองเนี่ยการช่วยเหลือของภาครัฐมันเกิดมาจากการที่คนกลุ่มนี้ไปเรียกร้องขอความช่วยเหลือ <laughs> เพราะว่ามองว่าเป็นคน
คือเกิดจากการโวยวายขึ้นมาก่อนค่ะ
โวยวายขึ้นก่อนเลยได้รับการช่วยเหลือไปนะฮะ
อืม
ทีนี้ จะต้องได้รับการช่วยเหลือหรือเปล่าสำหรับลูกของนายกรัฐมนตรี
อืม
คือมีข่าวแบบนี้นะครับว่าเมื่อช่วงบ่ายวันที่ 23 มีนาคมเนี่ยคุณอภิวัฒน์ ขันทองซึ่งเป็นกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นทนายความประจำสำนักงานกฎหมาย อาจารย์อัมพร ณ ตะกั่วทุ่งและเพื่อนนะครับก็ได้รับมอบหมายจากพลเอกประยุทธ์ให้ดำเนินคดีแจ้งความเอาผิดกับผู้ใช้ Twitter ที่ทวิตข้อความคุกคามบุตรสาวทั้งสองคนของนายกรัฐมนตรีนะครับตามมาตรา 85 ที่ระบุว่าผู้ใดโฆษณาหรือประกาศแก่บุคคลทั่วไปให้กระทำความผิดหรือความผิดนั้นมีโทษไม่ต่ำ กว่า 6 เดือนก็คือเป็นโทษจำคุกนะครับแล้วรวมไปถึงการเอาผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ที่สน.นางเลิ้งด้วย
นะฮะผมก็ไม่ว่าอะไรนะ
อ๋อจากการโพสต์ไงฮะ
ก็โอเคนะแต่คำถามก็คือว่าคนอื่นที่โดนแบบนี้เนี่ยทางรัฐหรือว่า ทางเจ้าหน้าที่ต่างๆเนี่ยเข้มงวดที่จะรักษาสิทธิ์ของคนอื่นแบบนี้หรือเปล่า
อืมฮะ
อันนี้คือสิ่งที่ผมตั้งคำถามเพราะว่ามันก็มีบรรดา
ครับ
IO โทษนะครับด้วย
ค่ะ
ฮะ
ความเคารพบางทีขึ้นมาขู่ฆ่าเราก็มี
ใช่
ไอ้แบบเนี้ย
โอ้ย
คุณทำงานปะ
อ่า
คุณทำแบบคุณทำหรือเปล่าคุณตรวจสอบหรือเปล่าอันนี้คุณไม่ทำ
ครับ
นะฮะแต่พอเป็นลูกสาวนายกโอ้ยทำกันใหญ่ซึ่งมันเป็นสิทธิตามกฎหมายนะฮะ แต่ถามว่าทุกคนมันควรจะได้รับสิทธิการคุ้มครองในลักษณะแบบนี้เหมือนกันหมดหรือไม่
อืม อืมอืม
นะฮะ
คือเดียมองว่างานเนี้ยค่ะด้วยความที่ประยุทธ์เนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นบุคคลสาธารณะ
อืม
แน่นอนว่าภรรยาและลูกสาวของประยุทธ์เนี่ยก็ถือเป็นบุคคลสาธารณะไปโดยปริยาย
อืม ครับ
การจะเป็นบุคคลสาธารณะเนี่ยเดียมองว่าจุดเดือดต้องสูงอะ
อ่า
คือถ้าเกิดคุณเป็นจุดเด่นต่ำอะ มันไม่มีคุณสมบัติของที่จะเป็นบุคคลสาธารณะหรือ
ฮะ
ครับ
ว่านายกรัฐมนตรีได้
โอ้ยคนแค่อวยพรวันเกิดก็โกรธแล้ว
แล้วคุณถ้าเกิดมองย้อนกลับไป ลูกนายกรัฐมนตรีที่ผ่านๆมาโดนคุกคามมากขนาดไหน
โดนแค่ไหน
นึกภาพออกเลย
พูดถึงกรณีของนายกยิ่งลักษณ์
อ่า
น้องไปโดนเป่านกหวีดที่โรงเรียน
ครับ
น้องไม่เคยออกมาโวยวายนายกยิ่งลักษณ์ไม่เคยออกมาต้องแจ้งความหรือส่งทนายความไปทำอะไร
โอ้โหยังไม่นับสารพัดโทษนะฮะ
นี่ยังไม่รวมไป
อ่า
การพูดที่อยู่บนเวทีกปปส.
ถึง
ครับ
นี่หนักหลายเรื่อง
ใช่
อืม
มาก
แล้วถามว่าตัวเดียเองเมื่อคุณพ่อเป็นบุคคลสาธารณะคนไม่ชอบเยอะแน่นอนประยุทธ์นี่ไม่ต้องพูดเลยคนเกลียดกันค่อนประเทศ
อืม อืม
คนที่เขาจะแบบด่าว่าลูกสาวด่าว่าภรรยาอันนี้เดียวว่าเป็นเรื่องปกติคุณต้องรับให้ได้
อืม ครับ
สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องมาพิจารณาตัวเองว่าการกระทำของคุณทำให้ลูกคุณต้องโดนคุกคามแบบนี้
อืม
แต่ว่าเดียก็เห็นใจน้องเขานะคะที่ สิ่งที่อยู่ในโลกโซเชียลข้อความนั้นก็เป็นข้อความที่ไม่เหมาะสมหรอก
แต่ผมยังไม่เห็นข้อความเลยนะเลยไม่รู้ว่ามัน
อ่า
มีหลายคนเหมือนกันบอกว่าพอไปถ่ายดูแล้วเนี่ยยังไม่เห็น
ร้ายแรงไหม
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าโดนประยุทธ์แกงหรือเปล่าหมายถึงว่าโดนแบบนั่งเทียน เขียนขึ้นมาเองหรือเปล่าหรือว่ายังไง
อ๋อ อ่า นะ
อ่าฮะแต่ก็อยากจะฝากบอกไว้ว่า
อ่ะ
ก็ช่วยไม่ได้ก็มีพ่อเป็นอย่างนี้อ่ะ
ครับ ครับ <laughs> จุดเดือดต้องสูง
ตัวเดี๋ยวต้อง
จุดเดือด
จุดเดือด
สูงใช
ต้องสูงจริงๆ
ต้องสูง
่
นะฮะอ่ะ
นะฮะ
เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาติดตามประเด็นที่เกี่ยวข้องกับพลเอกประยุทธ์กันต่อนะครับรวมไปถึงเรื่องนี้ด้วยนะฮะนายกบิ๊กป้อมบิ๊กป๊อกปฏิเสธแล้วในการตั้งพรรคสำรองส่วนใครอยากใช้ชื่อรวมไทยสร้างชาติเป็นชื่อพรรคนายกบอกเลยว่าไม่หวงไม่มีลิขสิทธิ์เอาไปใช้ได้เลย
สินค้าพิเศษ Voice TV ร่วมกับ Folio เซ็ตหน้ากากผ้า Voice TV พร้อมกระเป๋าพกพา Folio กันน้ำคุณภาพพรีเมียม และขวดสเปรย์เติมแอลกอฮอล์ล้างมือ ราคา 599 บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza shop.voicetv.co.th